คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีไปพร้อมด้วยคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมคณะครับก็คือ
ค่ะ
คนหลักเนี่ยก็คือท่านนายกเป็นผู้สั่งการกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยก็คือคนที่จะต้องมากำกับดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ภูเก็ตแล้วก็คณะก็เดินทางไปถึงท่าอากาศยานภูเก็ตครับเป็นประธานการประชุมบูรณาการการแก้ไขปัญหาในเชิงพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเพื่อรองรับเป็นการท่องเที่ยวสู่การเป็น
นายก อืม ค่ะ
Premium Destination ก็คือเป็นจุดหมายปลายทางที่ยอดเยี่ยมให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับพรีเมียมเนี่ยคือดีเยี่ยมเลยฮะจะดีเยี่ยมด้านไหนก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิตความปลอดภัยนะครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ ดี
Luxury คือว่า หรูหรานะฮะแต่ว่าคือความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินและคนอยากมาเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวอยากมาจริงๆพูดกันปากต่อปากนะครับ
ค่ะ
ที่ห้องประชุมท่าอากาศยานภูเก็ตนะฮะก็มีคุณโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องฮะก็ร่วมประชุมรับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคุณโสพลสุวรรณรัตน์ก็เป็นผู้กล่าวรายงานภาพรวมของจังหวัดภูเก็ตฉายภาพให้เห็นหกประเด็นสำคัญที่ภูเก็ตจะขอรับการสนับสนุนจากนายกและรัฐบาลครับเริ่มจากการจราจรหรือการแก้ไขปัญหาภาพลักษณ์ความหนาแน่นของปริมาณรถด้วยโครงสร้างคมนาคมที่ครบวงจรทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ
อืม
ที่ได้รับมาตรฐานสากลครับประเด็นที่สองคือการบริหารจัดการน้ำทั้งน้ำกินน้ำใช้ที่เพียงพอรวมทั้งการกำจัดน้ำเสียด้วยนะครับส่วนประเด็นที่สามก็คือเรื่องของขยะที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคนก็เยอะแล้วก็นักท่องเที่ยวก็แยะการกำจัดขยะก็มีเรื่องของพื้นที่เนี่ยในการกำจัดขยะบ่อขยะหรือว่าอะไรพวกนี้ลดน้อยลงไม่เพียงพอต่อความต้องการส่งผลต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดนะครับแหมใครไปเที่ยวแล้วเห็นเป็นมลทัศน์ทางสายตาก็คือว่าขยะเต็มบ้านขยะเต็มเมืองก็คงไม่อยากมาเที่ยวมาแล้วน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างเนี่ยก็ไม่อยากมาเที่ยว
ค่ะ
มาแล้วรถติดก็ไม่อยากมาเที่ยวนะอันนี้แค่สามปัญหาแรกๆนะฮะปัญหาที่สี่ภัยพิบัติอันนี้คือน้ำท่วมแล้วก็ดินถล่มที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้พอเป็นข่าวไปเนี่ยมันก็สร้างภาพลักษณ์ไม่ดีให้กับการท่องเที่ยวจริงๆภูเก็ตเนี่ยเขามีเรื่องของการแก้ไขเชิงพื้นที่อยู่แล้วนะครับเรื่องของเอ่อน้ำท่วมหรือว่าน้ำไหลหลากเนี่ยจากเขาเนี่ยเขามีการจัดการเรื่องของ
อืม ค่ะ
spillway spillway คือการ ทำให้น้ำเนี่ยไหลผ่านได้เร็วยิ่งขึ้นผู้ว่าเนี่ยมีแนวทางตรงนี้อยู่แล้วส่วน
ค่ะ
ดินโคลนถล่มก็มีเรื่องของการแจ้งเตือนเป็นระบบแจ้งเตือนภัยพิบัติอันนี้จะรองรับเรื่องของดินโคลนถล่มแต่อย่างไรก็ตามก็บอกรัฐบาลว่าเรื่องของน้ำท่วมและดินถล่มต้องมีแนวทางการป้องกันอย่างยั่งยืนนะยั่งยืนคือใช้ได้ตลอดไปห้าคือความปลอดภัยนักท่องเที่ยวที่ต้องมีโครงสร้างความปลอดภัยอุปกรณ์บุคลากรครอบคลุมพื้นที่หกการรักษาสุขภาพยกระดับ สถานพยาบาลของรัฐคือโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตให้มีความพร้อมในการรักษาทุกโรคโดยเฉพาะโรคมะเร็งที่พบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
จากนั้นรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะฮะคุณสรวงศ์เทียนทองนะครับสรวงศ์เทียนทองก็นำเสนอถึงการผลักดันจังหวัดภูเก็ตให้เป็นพื้นที่ Big Event รองรับตลาดการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสูงเพื่อก้าวสู่ Premium Destination การท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจากทั่วโลกครับ